สวัสดีครับ นี่คือตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้นะครับ ผมกำลังจะสาธิตวิธีการตรวจสอบการตั้งค่าของตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ทุกรุ่นนะครับ นะครับ ตรวจสอบนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดตู้นะครับ ก็จะเปิดสวิตช์ power นะครับ ตรงนี้ กดขึ้นนะครับ กดตรงขีดนะครับ กดตรงขีดตรงนี้นะฮะ ตัวระบบเริ่มทำงานนะครับ ไฟติดเพราะว่าอุณหภูมิยังไม่ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ที่ต้องที่ต้องการนะครับ ต่อไปนะครับ พัดลมนะครับ เปิดตลอดเวลานะครับ มอเตอร์นะครับ เปิดครับ พัดลมเปิดตลอดเวลานะครับ มอเตอร์เปิดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูตัวควบคุมนะครับ วิธีการปลดล็อกเพื่อเข้าไปตั้งค่า เพื่อเข้าไปตรวจสอบค่านะครับ ให้กดปุ่มเซตแช่ไว้ ขณะนี้อุณหภูมิ สามสิบสามจุดศูนย์ นะครับ และมีเม็ดแดงๆตรงนี้ แสดงว่าตัวควบคุมอุณหภูมิกำลังสั่งให้ตัวตู้เปิดไฟเพื่อทำความร้อนนะครับ ทีนี้การเข้าไปปลดล็อกนะครับ กดเซตหนึ่งทีนะครับ เพื่อเช็คค่าครับ กดเซตแช่ไว้นะครับ ผมจะกดแช่นะครับ กดแล้วครับ ตอนนี้เป็นตัว เอส ที นะครับ ตัวตั้งค่าอุณหภูมินะครับ ลองกดขึ้นบนดูนะครับ ลูกศรขึ้นนะครับ อุณหภูมิตั้งเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วกดเซตหนึ่งทีนะครับ ไม่ต้องแช่นะครับ คราวนี้ จะเป็นตัว เอส ดี ที นะครับ กดขึ้นนะครับ ตรวจสอบค่าครับ ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ถ้ามันไม่ใช่ ถ้ามันเกินไปอะไรอย่างนี้ ก็ปรับลงนะครับ อย่างนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ กดเซตหนึ่งทีเพื่อยืนยันนะครับ กดเซตครับ ต่อไป ที ดี นะครับ ขึ้นข้างบนครับ ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ทีนี้ถูกต้องนะครับ ถ้ามันเกินไปยังไงก็ก็กดลูกศรขึ้นลงเพื่อลดค่าเพิ่มค่านะครับ แล้วก็กดเซตหนึ่งทีครับ ยืนยันค่า โอ พี อาร์ นะครับ กดขึ้นนะครับ เพื่อตรวจสอบครับ โอ พี อาร์ ค่าต้องเป็น hot โอ พี อาร์ เนี่ยมันจะมันจะมี hot กับ cold นะครับ เราใช้ hot นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ให้กดขึ้น มันจะเป็น hot กดเซตหนึ่งทีครับ เพื่อยืนยันค่าครับนะตัว ซี เอ แอล นะครับ ซี เอ แอล นะครับ กดเซตกดขึ้นข้างบนนะครับ ต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ก่อนนะครับ อย่างนี้คือค่าปกตินะครับ แล้วกดเซตหนึ่งที อย่างนี้ยืนยันค่า ตอนนี้ตัวแปรครบหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวตู้แจ้งอุณหภูมิออกมาว่า ณ เวลานี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า องศานะครับ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือปุ่ม torch หรือว่าปุ่มไฟส่องไข่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดปั๊บมันจะมาสว่างตรงนี้ครับ ตรงไฟส่องไข่นะครับ บริเวณนี้ตอนนี้ปิดไว้นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ใช้ไม่ต้องเปิดนะครับ ถ้าเปิดมันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เราจะเปิดใช้เมื่อส่องไข่เท่านั้น เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ จะไม่เปิดแช่ทิ้งไว้นะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการในการตรวจเช็คค่าของตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้นะครับ ก็ยังไงถ้ามีข้อสงสัยยังไงก็ปรึกษาหารือเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม สาม เก้า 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 ห้า ครับ ขอบคุณครับ